สวัสดีครับผมเต๋าตามสั่งสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่วันนี้ครับจะพามาดูรถคันนี้ครับต้องบอกก่อนนะเกริ่นนำก่อนว่าเป็นรถที่ใช้ดีมาก เครื่องยนต์ดี4สูบครับและกำลังอัตราการเร่งมหาศาลครับพี่แล้วบอกก่อนนะสุดคุ้มและประหยัดน้ำมันอีกด้วยครับและบอกก่อนว่าพูดไปปุ๊บตกใจแน่นอนเพราะรถคันนี้สภาพสวยแบบนี้ครับงวดผ่อนเพียงแค่ 3,000 บาทตลอดสัญญาครับสวัสดีครับผมเต๋าตามสั่งสามเหลี่ยมออโต้ครับนี่เลยครับพี่กับเจ้าฟอร์ดคันนี้ครับพี่นี่ฮะให้ดูก่อนเลยว่าตัวนี้มีอะไรมาบ้างครับกระจังหน้าแบบโลโก้ที่เขาบอกเลยพี่ดุดันไม่เกรงใจใครครับและรถคันนี้ทรงสวยแบบไม่เกรงใจใครอีกด้วยครับนี่เลย มีให้มาครบสีน้ำเงินแท้เดิมออกจากโรงงานครับให้ดูความสวยของไฟรุ่นนี้ครับพี่แทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะรุ่นตัว Limited Edition แบบนี้ครับไฟหน้าตัวนี้จะเป็น Multi Reflector ครับแต่ว่าในส่วนของตัวนี้เปลี่ยนไฟมาให้เรียบร้อยเป็นหลอดฮาโลเจนครับนี่ฮะรุ่นนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยครับด้านล่างและมีกรอบสวยๆแบบนี้ครับพี่ข้างในก็จะเป็นตัว Multi Reflector เหมือนกันครับฮาโลเจนนั่นเอง ชุดแต่งสเกิร์ตของคันนี้ครับพี่มีให้รอบคันครับพี่กระจังหน้าสีดำด้วยและเหมือนที่บอกครับคันนี้จัดทรงมาให้แบบสวยๆแบบนี้ลงแม็กมาให้แบบนี้ครับ detail รายละเอียดบอกเลยว่าสุดแน่นอนสภาพสวยกริบจริงๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูภายในกันหน่อยเนาะพี่เนาะนี่ฮะ เปิดเข้ามาด้านในได้เลยครับพี่นี่เลยครับ รถครับพี่ต่อให้จะมีอายุนะพี่นะแต่ความสวยความสปอร์ตของเขายังอยู่ครับพี่นี่ฮะ รายละเอียดผมต้องบอกเลยว่ารถคันนี้แทบจะไม่เคยเก็บไม่เคยเปลี่ยนชิ้นงานสักชิ้นนะพี่นะคือง่ายๆสภาพถ้าดูเหมือนพระเครื่องนะพี่เนาะจะพูดอย่างนี้ก็ได้ เก่าเก็บน่าสะสมสภาพสวยและราคาเบาอีกด้วยครับนี่เลยครับเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยครับเก็บรายละเอียด detail ให้หมดครับให้ดูเม็ดอาร์คเห็นไหมพี่นี่ฮะ เม็ดอาร์คทุกจุด mark ทุกจุดนะสีเนี่ยครับดูดีๆครับพี่เห็นไหม ยังเป็นเปลือกผิวส้มอยู่เลยครับก็คือเอาง่ายๆพี่รถสเปคเดิมสภาพสวยเดิมจากศูนย์ 100% ครับและสีพี่ดูครับผ่านมาประมาณ10 ปีนะแต่รถคันนี้ยังใสปิ๊งอยู่เหมือนเดิมครับไม่มีตำหนิเลย mark เดิมทุกอย่างอยู่ครบครับพี่นี่ฮะมอกอยู่ครบหมดทุกอย่างครับสำหรับรถตัวนี้นี่ฮะ ฝาข้างก็ไม่เคยแกะครับไม่เคยเก็บงานใดๆทั้งสิ้นครับนี่ฮะ อยู่เหมือนเดิมครบครับมาดูด้านในกันหน่อยครับ พอพูดถึงด้านในครับพี่ตัวนี้ก็จะมี detail ความพิเศษตรงที่เห็นไหมครับมือจับตัวนี้จะเป็นหนังนะครับจะเป็นหนังสีดำๆหน่อยครับพี่แล้วก็เย็บคู่กับด้ายตัวสีครีมนั่นเองครับและตัวนี้ครับเห็นไหมครับว่าตัวคอนโซลพวกกรองแอร์ต่างๆครับพี่เนี่ยก็ยังคงความคลาสสิกของเขาอยู่แล้วบอกก่อนนะสภาพแบบนี้เมื่อก่อนนี่คือที่สุดแล้วของความสวยครับตัวเลื่อนเบาะจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะ เคยเห็นไหมมีแปลกๆตาไหมนี่ฮะเวลาใช้ก็แค่ขยับแล้วก็ดันเข้าไปด้านหลังครับ เบาะตัวนี้เป็นทรงเบาะหนัง นี่เลยครับ จะเป็นเบาะหนังนะ ทั้งหมดเลยครับ ทั้งคนขับด้วย ทั้งคนนั่งข้างด้วย และดีไซน์เบาะก็เหมือนในรูปโฉมรูปลักษณ์ในปัจจุบันนั่นเองครับ ภายในด้านบนจะเป็นสีครีม ฝั่งทางนี้จะสามารถห้อยของได้ด้วย มาเดี๋ยวผมพาไปนั่งดูใน ตัวรถหน่อยครับ นี่ครับพี่เราดูครับเห็นไหมครับ ความรู้สึกว่าพอมานั่งครับพี่มันจะมีความเป็นกึ่งสปอร์ต มันจะไม่นั่งเหมือนรถเก๋งปกตินะพี่นะเนี่ยฮะ พอเราเข้าไปนั่งปุ๊บมันจะเป็น feel ประมาณนี้ฮะ นี่เลย แล้วก็ตัวนี้เลขไมล์เพียงแค่ 89,000 กิโลเท่านั้นครับ มีรับประกันให้ด้วยนะ ตัวนี้ว่าไม่มีการกรอไมล์มาแน่นอนครับ นี่ครับ มีให้หมดครับ ตัววัดรอบ ตัวทำความเร็วมีให้ครบ แล้วดูครับพี่เห็นไหมตัวปรับไฟอยู่ฝั่งทางนี้ทั้งหมดเลย มาดูแผงหน้าจอด้วย นี่มีจอมาด้วยนะ มีช่องใส่ซีดีให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่แผ่นฟังเพลงได้ปกติ ใครที่เป็นคนชอบความคลาสสิกมีแผ่นอยู่แล้ว เปิดได้สบายมาก หัวอ่านชัดแจ๋ว หรือไม่ว่าจะเป็นต่อบลูทูธฟังก็ได้ครับพี่ หรือจะฟังเป็นวิทยุ FM ได้ทั้งหมดเลย ระบบแอร์ครับนี่เลยฮะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ สามารถปรับได้ครับพี่นี่ฮะ สามารถจะเป็นมือหมุนตัวนี้ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับได้เลย ปรับลงอย่างเดียว ปรับตรงนี้หาเราอย่างเดียว ไล่อากาศลมวนในรถครับ ตัวนี้ก็จะเป็น AC ค่าความร้อนนั่นเองครับ นี่เลยครับ ระบบเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ ราคาแค่แสนกว่าบาทมีเกียร์ออโต้ให้ด้วยครับ นี่นะ สภาพแบบนี้เลยพี่ แล้วดูครับมือจับฝั่งนี้เห็นไหมครับ เห็นรายละเอียดเขาไหมพี่ มีลำโพงฝังเข้ามาข้างในด้วยนี่ฮะ โอ้สวยนะ ผมว่าสวยเลย ตอบโจทย์มากครับ แล้วก็นี่ฮะลำโพงด้านล่างก็ยังมีช่องเก็บของด้านข้างมีเยอะ เยอะครับ เยอะ แล้วให้ดูที่วางแก้วน้ำพี่ นี่ มี 1 จุด 2 จุด 3 จุด ด้านคนขับฝั่งนู้นก็มี ด้านฝั่งนี้ก็มีครับ ถึงบอกครับพี่ว่ารถคันนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์เยอะมากนี่ฮะ ให้เปิดดูครับ กระจกตัวนี้จะมีทั้งสองฝั่งเลยนี่ฮะสองข้างเลย เปิดไฟได้ด้วยนี่ดูเท่ไหมมีที่ห้อยของแบบนี้ด้วยฮะ หาดูยากครับบอกเลย และอย่างหนึ่งครับพี่คนเขาบอกว่ารถเนี่ยทนจริง ๆ ใช้งานอึดจริงๆเนี่ยเขาแนะนำให้ใช้ฟอร์ด ผมก็ว่าไม่เถียงนะสำหรับตัวนี้เพราะว่าผมลองดูละรถคันนี้แรงมากครับ จัดทรงให้พร้อมเรียบร้อยมีท่อแต่งให้แล้วเรียบร้อยด้วยนี่ฮะ แม็กยางเดิมๆแล้วดูครับ นี่ฮะสภาพแต่งแบบกริบๆเดิมๆเลย โอ้โหพีลารี่ด้วยนะ นี่ครับด้านหลังครับ ตัดเข้ามาก็จะเจอแบบนี้พี่นี่ ลำโพงก็จะมีด้านหลังเหมือนกันนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะมีช่องเก็บนี่ครับตัวนี้เขาจะใช้เอาไว้เก็บ กลิ่นนะพี่นะบางทีก็สามารถเอามาวางของได้ครับ เวลาไม่ได้ใช้ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในระดับหนึ่งรถบางคันบางรุ่นนะพี่ซื้อมาจะไม่มีให้นะ แต่ว่าตัวนี้เขามีแถมมาให้ก็คือเอาไว้เก็บกลิ่นนั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็น Ford นี่ไงเหมือนที่ผมบอกครับ Sienta S ครับ และมีตัวนี้ด้วยพี่ดูครับเห็นไหมเซ็นเซอร์ทั้งหมด 3 ตัวครับ มีไฟทับทิมด้านหลังด้วย และดีไซน์ของเขาครับพี่นี่ฮะ มีไฟดวงที่ 3 ด้วย ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวปัดน้ำฝนด้านหลังมาเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัวนี้ให้ก่อน นี่ฮะ นี่ไงเหมือนที่ผมบอกครับ ตัวนี้เวลาเก็บกลิ่นเนาะพี่เนาะพอเราเปิดขึ้นปุ๊บ เราจะเจอถาดตัวนี้ที่มันเปิดขึ้นตาม เวลาเราปิดมันก็จะปิดลงด้านล่าง ไม่ให้กลิ่นขึ้นมาด้านบนนั่นเองครับ ช่วยได้เยอะครับนี่ครับ สภาพภายในของรถคันนี้สวยกิ๊บจริง ๆ พี่ นี่เลย มาดูกันครับ นี่ครีบฉลามมีให้ครบ สวยจริงๆครับ ลูกค้าลองมองดูจากมุมตรงนี้ครับพี่ นี่เลยครับ ใครที่กำลังมองหารถนะพี่นะ งวดผ่อนเบาๆครับพี่ ไม่แพงนะ อยากได้แบบสบายๆชิลๆครับพี่ และบอกก่อนว่าชิลมากจริงๆ พอรถคันนี้งวดผ่อนเพียงแค่ 3,000 ย้ำอีกทีหนึ่งว่า 3,000 บาทตลอดสัญญาครับ นี่ฮะ มีให้ครบ เห็นไหมครับ ชอบสกิดมา จริง ๆ ดีไม่ดีนะพี่นะ ลูกค้าเคสนี้นะ ลูกค้าเครดิตดีอาจจะแค่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ตลอดสัญญาครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าครับพี่รอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ดูพอดี ตัวนี้ผมลืมเอากุญแจมาครับพี่ก็เดี๋ยวยังไงเป็นคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวภายในให้ดู แล้วก็ให้ละเอียดกว่าตัวนี้นะ นิดนึง โอเคครับ ใครที่สนใจครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ครับพี่ รถสภาพสวยๆแบบนี้ครับ และมีเงื่อนไขที่ดีที่สุดนำแบงค์10มาเป็นส่วนลดได้ถึง 100,000 บาทครับพี่ ซื้อวันนี้ครับ อีก 4 ปีค่อยจ่ายก็ได้